สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คลิปนี้จะเป็นสูตร2ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่จะลงให้ชมกันของวันที่16มิถุนายนปี65นะครับ ก็เรามา ลุ้นกันต่อนะครับกับสูตรนี้ซึ่งวิธีคิดสูตรอันนี้นะครับเรา จะใช้ค่าในนี้นะครับตั้งแต่1ถึง0ครับ ก็จะมาแทนด้วยค่านั่นเองนะครับอันนี้จะเป็น สถิตินะครับผลคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็เราจะได้แบบนี้ครับชุดเดียวตรงๆเลย เรามาดูกันนะครับวิธีคิด ก็จะ เริ่มที่งวดนี้เลยนะครับตั้งแต่งวดที่ออก308นะครับ ก็อันดับแรกครับก็มาเรียงไว้ก่อนนะครับ308จากนั้นครับก็เอามาแทนด้วยค่านะครับในนี้นะครับค่าของเลข3ครับตัวแรกก็มาดูครับมีค่าเป็น นี่ครับ68ก็มาใส่นะครับ68ค่าของเลข0นะว่ามาแทนครับนี่ครับมีค่าเป็น49นะครับ ค่าของเลข8ก็มาดูในนี้นะครับมีค่าเท่ากับ90ก็จะได้แบบนี้ครับทีนี้เรามาคำนวณนะครับก็นำ3ตัวนี้มาบวกกันนะครับเริ่มที่หลักหน่วยก็นำ8บวก9นะครับก็เป็น7 7บวก0เป็น7นะครับ หน่วยจะได้ที่7นะครับส่วนหลัก10ก็นำ6บวก4เป็น0 0บวก9เป็น9นะครับ นี่ครับ ผลคำนวณที่ได้นะครับก็ได้นะครับก็จะเป็น97ครับที่เริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก597นั่นเองครับ ก็เราอาจจะได้แบบนี้นะครับ เนี่ย ต่อเลยนะครับงวดที่2ครับก็เราจะใช้ของวันนี้ครับ3ตัวบนครับนี่597ครับก็มาแทนด้วยค่าต่อนะครับ ค่าของเลข5ครับก็มาดูในใบนี้นะครับมีค่าเป็น96นะครับ ค่าของเลข9นะครับนี่ครับมีค่าเป็น32ก็มาแทนด้วยค่านะครับค่าของเลข7ครับก็ในนี้ครับ87ทีนี้เอามาบวกกันนะครับ6บวก2ครับเป็น8 8บวก7เป็น5นะครับ หลัก10ก็นำ9บวก3นะครับเป็น2 2บวก8เป็น0นะครับ ผลคำนวณที่ได้นะครับ05นะครับ งวดที่ออกนะครับก็จะเป็นงวดนี้ครับถัดจาก597นะครับก็จะเป็นงวดนี้นะครับออกที่คู่ท้ายนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับตรงๆชุดเดียวนะครับ ต่อกันที่งวดที่3นะครับก็จะเราจะเอาของงวดนี้นะครับ905นี้ครับจะแทนด้วยค่านะครับ มาดูต่อครับค่าของเลข9นะครับมีค่าเป็น32นะครับ ค่าของเลข0มีค่าเป็น49นะครับ ค่าของเลข5นะครับ96จากนั้นก็มา เริ่มที่หลักหน่วยนะครับก็นำ3ตัวนี้มาบวกกันได้เลยนะครับ2บวก9ครับเป็น1 1บวก6เป็น7นะครับ ก็จะแบบนี้ครับต่อที่หลัก10นะครับก็นำ3บวก4เป็น7 7บวก9ครับก็จะเป็น6แบบนี้ครับ ผลคำนวณที่จะได้นะครับนั่นคือ ชุดนะครับ67ครับชุดเดียวครับเรามาดูนะครับถัดจาก905ก็จะเป็นงวดนี้นะครับที่ออก867นะครับ เราจะได้แบบนี้ตรงๆเลยนะครับชุดเดียว ก็3งวดติดครับต่อที่งวดที่4นะครับ ก็เราจะเอาผลที่ออกของงวดนี้ครับ นั่นคือ8 6 7นะครับก็จะแทนด้วยค่านะครับ ก็มาดูต่อนะครับค่าของเลข8นะครับในนี้นะครับ อาจจะมีค่าเท่ากับ90ก็มาใส่เลยครับ ค่าของเลข6นะครับนี่ ก็เป็น41นะครับ ค่าของเลข7นะครับมีค่าเท่ากับ87นะครับ เหมือนเดิมครับก็เริ่มกันที่หลักหน่วยนะครับก็นำ3ตัวนี้มาบวกกันนะครับจะมีค่าเท่ากับ8หรือไม่นะครับ0บวก1บวก7ครับก็เท่ากับ8หลักหน่วยจะได้ที่8นะครับส่วนหลัก10ก็นำ9บวก4นะก็จะเป็น13 13บวก8ก็เป็น21นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับชุดเดียวนะครับ3อาจจะเป็นสูตร2ตัวบนตัวตรงชุดเดียวเลยนะครับก็จะได้ที่18นะครับคู่ท้าย ผลที่ออกถัดจากงวดนี้ครับ867ก็จะเป็นงวดนี้618ครับก็จะได้แบบนี้ครับตรงๆเลย ต่อครับต่อที่งวดนี้ครับเอาผลที่ออกนะครับ618นี้นะครับ มาแทนด้วยค่ากันต่อนะครับ618เริ่มที่ตัวนี้ครับค่าของเลข6ก็มาดูในนี้นะครับมีค่าเป็น41นะครับ ค่าของเลข1นี่ครับมีค่าเท่ากับ88นะครับ ค่าของ8นะครับมีค่าเป็น90นะครับ ก็เอามาบวกกันนะครับเริ่มที่หลักหน่วยนะครับก็นำ1บวก8บวก0ค่าเท่ากับ9นะครับ ต่อที่หลัก10ก็นำ4บวก8นะครับก็เป็น12 12บวก9ก็เป็น21นะครับก็จะได้แบบนี้ครับชุดเดียวแบบนี้เลยนะครับ19นะครับถัดจาก861นะครับ618ก็จะเป็นงวดนี้นะครับออก919เห็นไหมครับ ก็จะมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ต่อเลยนะครับนำผลที่ออกนะครับนั่นคือ919นะครับก็จะแทนด้วยค่ากันต่อนะครับ919นี้ครับ ค่าของเลข9นะครับมาดูในใบนี้นะครับมีค่าเป็น32นะครับ ค่าของเลข1ก็มาดูในนี้นะครับซึ่งในนี้ครับก็มาจากการคำนวณย้อนหลังนะครับ ถึงเราจะได้ค่าแบบนี้ออกมานะครับ88นะครับ ค่าของเลข9คือตัวนี้นะครับ32ทีนี้มาเริ่มที่หลักหน่วยครับก็บวกกันแล้วครับจะมีค่าเท่ากับ2หรือไม่นะครับ2บวก8ครับก็เป็น0 0บวก2มีค่าเป็น2นะครับ หลักหน่วยจะที่2ครับหลัก10ก็นำ3บวก8ครับก็เป็น11 11บวกกับ3เป็น14ครับก็จะได้ที่ คู่นี้ครับ42เราก็มาดูนะครับถัดจาก919ก็จะเป็นงวดนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้แบบนี้ตรงๆครับออก642นะครับก็จะมาแบบนี้ที่คู่ท้ายนะครับ ต่อกันเลยนะครับนำผลที่ออกนะครับ642นี้นะครับมาคำนวณต่อนะครับ นี่ครับ642เหมือนเดิมนะครับ จะแทนด้วยค่านะครับค่าของเลข6ก็มาดูในนี้ครับมีค่าเป็น42นะครับ41นะครับค่าของเลข4มีค่าเป็น02นะครับ ค่าของเลข2มีค่าเท่ากับ79นะครับ เอามาบวกกันนะครับลองบวกดูนะครับจะมีค่าเท่ากับ12หรือไม่นะครับ1บวก2เป็น3 3บวก9ก็จะเป็น12ครับเลขที่2หลัก10ก็นำ3ตัวเลขนี้มาบวกกันนะครับ4บวก0บวก7มีค่าเท่ากับ11นะครับ ก็จะได้ที่ชุด12นะครับคู่ท้ายนั่นเองครับก็จะได้แบบนี้เลย เลขที่ออกนะครับถัดจากงวดนี้นะครับออก0 1 2นะครับจะมาที่คู่ท้ายแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ และงวดที่ถัดจาก0 1 2นะครับก็จะเป็น งวดนี้นะครับ นี่ครับงวดล่าสุดนี้นะนี่นะครับ ผลที่ออกนะครับคู่ท้ายครับ196นะมีคู่ท้าย96นะครับก็จะได้แบบนี้ตรงๆครับชุดเดียวโดยที่เราไม่ต้องกลับนะครับสูตรคำนวณแบบนี้นะครับเป็นสูตรปักหลักนะครับก็ ถ้าเราชอบสูตรแบบนี้ครับ ก็แบบตรงๆเลยนะครับ งวดใหม่นี้นะครับก็เรามาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับก็จะเป็น งวดที่9นะครับอันนี้นะครับเข้ามาทั้งหมด8งวดซ้อนนะครับตีสูตรนี้8งวดนี้จะเป็นงวดที่9เรามาดูกันนะครับจะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับ ก็เราจะใช้196นะครับ3ตัวบนของงวดล่าสุดนี้ครับก็จะมาแทนด้วยค่านะครับ196ก็เหมือนเดิม เราจะเอาค่ามาแทนนะครับค่าของเลข1นะครับมีค่าเท่ากับ นี่ครับ88ค่าของเลข9นะครับมาดูในนี้นะครับ มีค่าเป็น32นะครับ ค่าของเลข6นะครับมีค่าเท่ากับ41แบบนี้นะครับทีนี้เราจะมาบวกกันนะครับก็นำเริ่มที่หลักหน่วยนะครับก็นำ3ตัวนี้นะครับมาบวกกันได้เลยนะครับ8บวก2บวก1ครับมีค่าเท่ากับ11นะครับ หลักหน่วยบนนะครับวันนี้จะได้ที่เลข1นะครับส่วนหลัก10ก็มาดูกันนะครับมาลุ้นกัน8บวก3ครับก็เป็น11บวกกับ4ของ4ครั้งนะครับก็จะเป็นค่าเท่ากับ15ก็จะเป็น5นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผลคำนวณที่เราได้นะครับนั่นก็คือคู่นี้นะครับ51นั่นเองนะครับจะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ เป็นสูตร2ตัวบนนะครับ และที่51นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรเน้นลอตเตอรี่นะครับ ถ้าเราถูกใจเลขชุดนี้ ก็ซื้อตรงๆได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลับก็จะเป็นสูตรปักหลักนะครับแบบตรงๆเลยนะครับ วันนี้จะเป็นงวดที่9นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมาได้ถึง9งวดซ้อนหรือไม่เนี่ย ก็แนวทางนะครับ วันที่16มิถุนายนนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่แล้วนะครับคำนวณได้ที่925นะครับซึ่งสูตรนั้นไปเข้า ที่ออมสินนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางงวดใหม่นะครับก็จะเน้นให้ไว้ที่3ตัวบนนะครับก็จะเป็นคู่ท้ายนะครับสูตรคู่ท้าย2ตัวนะครับ2ตัวบนตรงๆชุดเดียวนะครับ ซึ่งเลขชุดนี้นะครับเรามาดู เรามาเทียบดูนะครับใน สถิติใบนี้นะครับกัน นี่ครับคู่ท้ายนะครับ51นะครับก็มาดูในนี้ครับ มาดูกันนะครับ51นี่ครับ ในช่องนี้นะครับก็จะมีที่เป็น ตัวเด่นนะครับชุด3ตัวตรงนะครับก็นี่ครับ051นะครับ251เห็นไหมครับ ก็จะเด่นอยู่ หลักๆก็มีอยู่6ชุดนะครับตรงๆเลยครับ ก็เลือกเอานะครับถ้าเราชอบคู่ท้ายที่เป็น51ครับก็จะได้ที่6ชุดนี้ครับตรงๆเลยนะครับ เนี่ยมี851ด้วยครับ951ก็มีครับ ก็จะเป็นตัวที่ เคยออกนะครับ ซึ่งมันสามารถที่มาได้นะครับ ในงวดวันที่16นี้นะครับก็ แบบตรงๆเลยนะครับสูตรคำนวณแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อย่างไรก็ตาม สูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ